ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 23 และ 24 กุมภาพันธ์ 2025 ทหารเรือจากกองทัพเรือยูเครน ได้ทำการยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่หรือโดรนพิฆาตของกองทัพรัสเซียรุ่นซาเฮต ที่กองทัพรัสเซียใช้ในการโจมตีเข้าไปยังจังหวัดโอเดสซาประเทศยูเครน ตามการรายงานจากกองทัพเรือยูเครนได้รายงานว่า การต่อสู้เหนือน่านฟ้าโอเดสซา ในคืนก่อนวันครบรอบ 3 ปีที่ศัตรูบุกรุกยูเครน อีกครั้งที่ศัตรูได้กระทำการก่อการร้ายต่อเมืองอันสงบสุขของชาวยูเครนด้วยโดรนพิฆาต ทหารเรือสังกัดกองทัพเรือยูเครนได้ทำลายโดรนซาเฮตซึ่งเป็นโดรนพลีชีพของกองทัพรัสเซียจำนวน 10 ลำ ผู้บัญชาการกองทัพเรือยูเครนได้บอกว่าเราจะไม่หยุดต่อสู้เหมือนดังที่ได้ต่อสู้ตั้งแต่วันแรกที่ถูกบุกรุกเวลานี้เราเข้มแข็งขึ้นและมีประสบการณ์มากขึ้น กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่รุ่นซาเฮตโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ได้รับโดรนรุ่นนี้จากประเทศอิหร่าน กองทัพรัสเซียก็ได้ใช้ในการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลเรือนและโจมตีพื้นที่อื่นๆของยูเครน หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนหลังจากที่ได้รับระบบป้องกันภัยทางอากาศ แพทริออตรวมทั้งเครื่องบินรบรุ่น F-16 และระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นอื่นๆ ก็ได้มีการใช้สกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซีย วันนี้ 24 กุมภาพันธ์ 2025 ครบรอบ 3 ปีที่กองทัพรัสเซียยกกำลังพลบุกรุกรุกรานยูเครน ในขณะที่ตัวแทนของทรัมป์สหรัฐอเมริกา จะมีการตั้งตัวแทนให้ไปดำเนินการเจรจาสงบศึกระหว่างรัสเซียยูเครน แต่ว่าการสู้รบในพื้นที่แนวหน้าในยูเครนยังคงดำเนินต่อไปครับกองทัพยูเครนได้เปิดเผยคลิปภาพกองพันนาวิกโยธินที่ 501 ได้ทำการฝึกซ้อมการใช้ปืนกล ตามการรายงานได้บอกเอาไว้ว่า ทหารยูเครนสังกัดกองพันนาวิกโยธินที่ 501 ได้มีการฝึกการใช้ปืนกลเพื่อที่จะทำความเข้าใจ และฝึกฝนในการที่จะมีการคิดมีการที่จะวางแผนทำงานร่วมกันเป็นทีมในสถานการณ์ที่ยืดหยุ่น การใช้ปืนกล เป็นหนึ่งในยุทธวิธีที่จะสามารถทำให้ศัตรูได้ถอยร่นกลับไป การฝึกซ้อมใช้งานอาวุธชนิดต่างๆก็เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นครับโดยเฉพาะการฝึกซ้อมกับทีม ถ้าฝึกซ้อมกับทีมดีก็จะทำให้เวลาไปในพื้นที่การสู้รบแนวหน้าก็จะสามารถมีการประสานงานกันได้เป็นอย่างดี สถานที่ที่มีการฝึกซ้อมการใช้ปืนกลนั้นดูเหมือนว่า พื้นดินจะถูกปกคลุมไปด้วยหิมะครับสภาพอากาศหนาวเย็น พื้นที่การสู้รบแนวหน้าก็มีสภาพไม่แตกต่างจากพื้นที่ที่ทหารยูเครนกำลังฝึกฝนการใช้อาวุธครับคือมีอากาศหนาวเย็นและพื้นดินถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้เปิดเผยคลิปภาพ การ ใช้อาวุธแฮนด์เมดของทหารรัสเซียครับดูเหมือนว่ามันจะมี พลังหรือว่าอานุภาพสูงมาก ในระหว่างที่ทหารรัสเซียนายหนึ่งได้ทดสอบใช้อาวุธชนิดนี้ที่ได้ประดิษฐ์ขึ้นมา ปรากฏว่าหลังจากที่กดปุ่มลั่นไกไม่แน่ใจว่ามีปุ่มหรือไกหรือไม่ครับเอาเป็นว่าเมื่อทหารรัสเซียนายนี้ได้ทำการกดปุ่มหรือลั่นไก ก็ทำให้ตัวของทหารนายนี้ต้องร่อนถลาไปข้างหลังหมายความว่าปืนถีบครับ แอดมินคิดว่าทหารรัสเซียคงจะต้องมีการปรับปรุงให้ดีมากกว่านี้ ถ้า อาวุธชนิดนี้มันมีอานุภาพที่รุนแรงก็ควรจะหาฐานที่ตั้ง ทำการ ตั้งหรือว่าทำเป็นขาดันเอาไว้ เพื่อว่าเวลาที่มีการลั่นไก มันจะได้ไม่ถีบครับ นี่คือชิ้นส่วนของอาวุธชนิดนี้หลังจากที่ทหารรัสเซียได้ทำการทดสอบครับมันกระจัดกระจายเป็นชิ้นๆ ไม่มีการรายงานการบาดเจ็บในฝ่ายของทหารรัสเซียจากการทดสอบอาวุธในครั้งนี้ สวัสดีครับ